Isuzu X Series.
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ด
Gotta cross the line.
เหนือลิมิตพิชิตโลกครับ วันนี้เราเดินทางไปกับเจ้า Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูครับ จะเดินทางไปที่ไหน เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับ
Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูคันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power พร้อมเทอร์โบแปรผัน 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร แรงจัดตั้งแต่รอบต่ำ สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และยังประหยัดน้ำมันได้อีก ขนาดเป็นเครื่อง 3,000 นะครับเนี่ยทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และยังมีการขับขี่แบบโหมดสปอร์ต Lineartronic พร้อม Sequential Paddle Shift ครับที่พวงมาลัยทำให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเป็นเรื่องง่ายไปเลย กุญแจอัจฉริยะที่ให้มาเนี่ยสามารถสตาร์ทรถได้ในระยะ 20 เมตร และเมื่อเข้าใกล้รถในระยะ 2 เมตรครับ ไฟในห้องโดยสารครับก็จะเปิดอัตโนมัติ และเมื่อเราออกจากตัวรถในระยะ 3 เมตร ระบบก็จะทำการล็อกรถให้ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย พร้อมระบบฉีดน้ำบนก้านปัด กระจกบังลมหน้าครับกรองแสงรังสีอินฟราเรดสามารถป้องกันรังสี UVA และ UVB ทำให้ลดอุณหภูมิในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราจะขับเจ้า D-Max Hi-Lander 3.0 คันนี้ครับไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายกต้องขอบอกว่าสายมูสายพญานาคต้องไม่พลาดครับเพราะได้ข่าวว่าที่นี่สวยงามมาก และที่นี่ก็คือวัดมณีวงศ์ครับต้องบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปีและขึ้นชื่อความอลังการอยู่ในตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกใกล้ๆกรุงเทพนี่เองครับในวัดเนี่ยมีพื้นที่ราวๆ7ไร่เศษครับภายในวัดเนี่ยยังมีสิ่งปลูกสร้างอย่างโบสถ์วิหารและพระพุทธรูปกระจายอยู่ทั่วทั้งบริเวณมาครั้งแรกนี่ก็จะเดินงงๆหน่อยนะครับเราเดินผ่านเข้ามาก็จะไปสักการะพระพุทธรูปด้านในได้พบกับพระปางพยาบาลหรือพระอุ้มภิกษุอาพาธที่เชื่อกันว่าได้ไหว้พระพุทธรูปปางนี้จะช่วยรักษาโรคร้ายให้หายนอกเหนือจากนั้นแล้วด้านในเนี่ยยังมีพระพุทธรูปอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจองค์พระพิฆเนศขอบอกเลยครับว่าเยอะมากแต่ที่เป็นไฮไลท์ที่นี่ต้องไม่พลาดก็คือวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชหรือวังพญานาคนั่นเองเมื่อเข้าไปด้านในเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความงดงามตั้งแต่ด้านบนที่เป็นตัวถ้ำที่มีเทวดาและมีพญานาคเป็นซุ้มทางเดินไปสักพักเนี่ยจะเจอพระบรมรูปของพระนเรศวรที่สง่างามมากๆต้องบอกเลยว่าใครได้เห็นต้องตะลึงในความงาม นี่ค่าเริ่มต้นนะครับก็ว้าวกันแล้ว ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างสมคำล่ำลือจริงๆครับ ที่ว่าต้องมาสักครั้งหนึ่ง อารมณ์เหมือนได้เดินมาชมสถานที่ในโลกบาดาล ซึ่งตลอดเส้นทางในถ้ำครับจะมีพญานาคและพระพุทธรูปให้เราได้สักการะกันตลอดทาง เรียกได้ว่าถ้าใครสนใจในเรื่องความเชื่อของพญานาครับรองอยู่ได้เป็นวันๆเลยครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยมีพ่อปู่แม่ย่าหลากหลายท่านหลากหลายสายครับให้สักการะบูชา และแต่ละองค์ท่านครับมีป้ายบอกชื่อและคาถาสวดอยู่ใกล้ๆ แต่ละองค์ก็จะมีความงดงามในลักษณะแตกต่างกันไป และในถ้ำยังมีคลังสมบัติที่ตีความออกมาได้ดังคำเล่าขานตามตำนาน ต้องบอกว่าหาชมได้ยากมากนะครับ จากนั้นยังมีรูปปั้นท่านปู่โสมเฝ้าทรัพย์อีกด้วย ต้องบอกว่าความงดงามที่นี่สาธยายไม่หมด
ได้ความรู้ได้เพื่อนดีๆ
ต้องมาเรียนพาด้านะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกเนอะเครือข่ายดีเนื้อหาดี
หลักสูตรนี้ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างเรื่องของเครือข่ายนะความสัมพันธ์เพราะมีผู้แทนทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะเข้ามาร่วมศึกษาในหลักสูตรนี้
สนุกสนุกสนุกมากๆเลยนะคะก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่เราเล่นกันก็รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ดูเป็นคอร์สที่แบบบันเทิง
นี่ครับคือได้ความรู้ดีๆเยอะแล้วก็รู้สึกว่ามีโปรเจกต์ที่น่าเอาไปนำเสนอเหมือนกันเพราะว่านี่คือหนึ่งใน investor ที่ดี
ก็สนุกดีครับก็ได้มาละลายพฤติกรรม แล้วก็ได้ทำอะไรสนุกสนุกหลายอย่างถ้าอยากมาสนุกร่วมกันนะครับ ก็เชิญมาเรียนด้วยกันนะครับ
มีโอกาสแวะมากำลังที่นี่ทีมงานแล้วก็ทีมผู้บริหารแล้วก็ทีมอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยเก่งฉลาดและสนุก
เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 มกราคม 2567 พาดา สถาบันพัฒนาความรู้ผู้บริหารในยุคดิจิทัล
แรงทะลุ Verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
โลกที่ท้าทาย ไม่ยากเกินควบคุม พลังในการควบคุมเป็นของคุณ New Pajero Sport Elite Edition
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Hardtech Power you up New Suzuki Swift
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล MG สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
Mercedes-Benz ประเทศไทย สานต่อความคึกคักของงานมอเตอร์โชว์ 2024 เดินหน้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายช่วงหน้าร้อนกับงาน Mercedes-Benz StarFest 2024 บุกห้างดัง นำเสนอคอนเซปต์ The Ultimate Experience ยกทัพยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุด นำโดย The New E-Class จัดแสดงตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เพื่อให้ลูกค้าทุกคนเข้าถึงรถยนต์ Mercedes-Benz และรับข้อเสนอต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย โดยประเดิมครั้งแรกที่ศูนย์การค้าเกสรอมรินทร์เมื่อวันที่ 25-28 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา และจัดอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2567 และอีกครั้งวันที่ 2-8 พฤษภาคม 2567 ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 1 จัดแสดงรถยนต์ 6 รุ่นได้แก่ Mercedes-Benz The New E-Class E350e AMG Dynamic Mercedes-Benz GLC 350e 4MATIC Coupe AMG Dynamic Mercedes-Benz E300e AMG Dynamic Mercedes-Benz GLS 450d 4MATIC AMG Dynamic Mercedes EQS 450 Plus AMG Dynamic Mercedes-Benz C220d Avantgarde และวันที่ 16-22 พฤษภาคม 2567 ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ และวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 5 มิถุนายน 2567 เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ชั้น 1 เชิญสัมผัสรถยนต์ Mercedes-Benz รถที่ใช่ในพื้นที่ใกล้บ้านคุณ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2529 บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เริ่มบุกเบิกวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย โดยเจตนารมณ์ที่จะยกระดับและเพิ่มความนิยมในกีฬาประเภทนี้ให้แพร่หลาย ไม่ว่าจะด้วยการจัดการแข่งขัน ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน และให้การสนับสนุนให้แก่ผู้ที่มีความฝัน ตั้งแต่ระดับเยาวชน ไปจนถึงนักแข่งระดับอาชีพ ให้ได้มีโอกาสสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ จากความทุ่มเทในการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยอย่างต่อเนื่องมิสเตอร์โนริยากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่กล่าวว่า ปีนี้เป็นปีที่โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตดำเนินกิจกรรมเป็นปีที่ 38 เรามุ่งสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนไทย ผ่านความมุ่งมั่น เพื่อสร้างสรรค์ยนตกรรมที่ดียิ่งกว่า คุณสุปกรณ์รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ กล่าวถึงการแข่งขันในปีนี้ว่า ปีนี้โตโยต้ายกระดับกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตไปอีกขั้น ผ่านความร่วมมือระหว่างวิศวกรชาวไทย จากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์เอเชียและทีมแข่งโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ร่วมกันศึกษาและพัฒนาสมรรถนะรถในสนามแข่งจริง เราได้เตรียมรถทั้งหมด 4 รุ่น เพื่อเข้าแข่งขันในรายการต่างๆ กิจกรรมโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ 2024 จะมอบความสนุกสนานให้กับผู้ที่ชื่นชอบรถและกีฬามอเตอร์สปอร์ต โดยจะจัดกิจกรรมในรูปแบบ festival ซึ่งจะมีทั้งการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race และกิจกรรม entertainment มากมาย นอกจากนี้เชิญชวนเยาวชนที่สนใจในกีฬามอเตอร์สปอร์ต ชิงแชมป์โตโยต้ากาซูเรซซิ่ง GT Cup 2024 ผ่านเกมแข่งรถชื่อดัง Gran Turismo 7 เฟ้นหาสุดยอดเยาวชนนักแข่งจากประเทศไทย เหล่าเกมเมอร์ สมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ toyotagazooracing.com ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สัมผัสความสนุกสนานเร้าใจของ Toyota Gazoo Racing Thailand 2024 ทั้ง 5 สนามทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เปิดการแข่งขันสนามแรก วันที่ 5-7 กรกฎาคมที่ชลบุรี สนามที่ 2 วันที่ 3-4 สิงหาคม จังหวัดภูเก็ต สนามที่ 3 วันที่ 13-14 กันยายน จังหวัดบุรีรัมย์ สนามที่ 4 วันที่ 9 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน จังหวัดเชียงใหม่ และชิงแชมป์ประจำปีสนามสุดท้าย วันที่ 19-20 ธันวาคม จังหวัดบุรีรัมย์ การแข่งขันกอล์ฟเยาวชนระดับโลก Mazda AJGA Thailand Junior Championship 2024 ที่ถูกจัดขึ้นณสนามกอล์ฟโลตัสวัลเล่กอล์ฟรีสอร์ทจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเปิดโอกาสและจุดประกายความฝันให้กับนักกอล์ฟทั้งเยาวชนชาย และเยาวชนหญิง ได้เข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟระดับนานาชาติ และที่สำคัญ ผู้ที่ชนะเลิศการแข่งขันในครั้งนี้จะคว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทันที คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า Mazda มีความเชื่อในคุณค่าของการ uplift ประสบการณ์ การใช้ชีวิตของลูกค้า มีจิตวิญญาณความเป็นนักสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และกล้าที่จะลุกขึ้นสู้เช่นเดียวกับการเป็นนักกีฬาที่ต้องมีความขยันอดทนหมั่นฝึกซ้อม มีความมานะต่อสู้กับตนเอง และสภาพแวดล้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อยอดไปถึงการเล่นกอล์ฟระดับอาชีพ เช่นเดียวกับนักกอล์ฟชื่อดังหลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จผลการแข่งขันกอล์ฟ Mazda AJGA Thailand Junior Championship 2024 มีเยาวชนที่เดินทางมาจากทั่วโลก เข้าร่วมดวลวงสวิงในครั้งนี้ 135 คน โดยแชมป์ประเภทเยาวชนหญิง ตกเป็นของสาวน้อยจากกรุงเทพ กัญญาลักษณ์พงษ์พิธานนท์นักกอล์ฟจากประเทศไทย ทำสกอร์รวม 2 อันเดอร์พาร์ ส่วนแชมป์ประเภทเยาวชนชาย นักกอล์ฟจากเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ไคเฉินเซีย ที่ทำสกอร์รวมดีที่สุด 10 อันเดอร์พาร์ เบียดเอาชนะหนุ่มน้อยจากเกาหลีที่ขึ้นนำในวันแรก 4 อันเดอร์พาร์ ซึ่งในจำนวนท็อป 5 ทั้ง 2 ประเภท รวมจำนวน 10 คน มีนักกอล์ฟเยาวชนจากประเทศไทยขึ้นโพเดียมถึง 7 คน Suzuki Celerio อัดแคมเปญเดือด ชูจุดขาย Compact Eco Car คุณวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า ตลาดรถยนต์ช่วงที่ผ่านมา มีการแข่งขันค่อนข้างสูง ทำให้ความต้องการของผู้บริโภค มีความหลากหลาย และมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ลูกค้ายังคงมองหารถยนต์คุณภาพดี ดูแลรักษาง่าย และประหยัดพลังงาน เพื่อนำไปใช้งานได้อย่างคุ้มค่า คุ้มราคา ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้ครบครัน ในโอกาสนี้ซูซูกิซึ่งมีแนวทางการทำงาน ด้านงานบริการลูกค้าอย่างใกล้ชิด จึงเล็งเห็นถึงความต้องการของผู้บริโภค ที่กำลังมองหารถยนต์ที่สามารถเข้าถึงและเป็นเจ้าของได้ง่าย ประหยัดพลังงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย มีค่าบำรุงรักษาที่สมเหตุสมผล มอบความคุ้มค่าในทุกมิติ ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ยังทรงตัว แต่ยังมีความจำเป็นในการต้องใช้รถยนต์ในชีวิตประจำวัน ซูซูกิจึงจัดโปรโมชั่นพิเศษ โดยการแนะนำ Suzuki Celerio ราคาพิเศษ พร้อมด้วยระยะเวลาการผ่อนนานถึง 99 เดือน เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 มีจำนวนจำกัด Suzuki Celerio ตอบสนองการใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ มอบให้ทั้งประโยชน์ใช้สอยและความประหยัด พร้อมค่าบำรุงรักษาที่สมเหตุสมผล ขนาดห้องโดยสารที่กว้างสบาย มีพื้นที่บริเวณเหนือศีรษะ และพื้นที่วางขาสบาย ทั้งที่นั่งตอนหน้าและตอนหลัง พร้อมด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ จุสัมภาระได้มากเกินคาด มั่นใจได้ในสมรรถนะด้วยเครื่องยนต์ K10B ขนาด 1.0 ลิตร มอบพละกำลัง และความสามารถเกินตัว มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดี ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตร และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาพร้อมสีให้เลือก4สี ได้แก่สีเทา สีแดง สีดำ และสีขาว บริษัทยูโรไบค์อิมพอร์ตโมโตราดไทยแลนด์จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศอิตาลี แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ภายใต้ชื่อ Pakelo Lubricants จัดงาน Scarlet Museo นิทรรศการแห่งพลังการขับเคลื่อน ณ ลานสแควร์เอ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ พร้อมกับการเปิดตัว ดร.ภาวัฒน์ กันประวิทย์ที่มาดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Pakelo Lubricants Thailand อย่างเป็นทางการ
สิ่งที่เราโฟกัสก็คือรถสมรรถนะสูง จักรยานยนต์สมรรถนะสูงเป็นหลักนะครับ หลายคนอาจจะมองว่า น้ำมันหล่อลื่นส่งได้รับผลกระทบจากรถ EV จากรถ ไฟฟ้าที่กำลังเข้ามานะครับ แต่ว่า ปาเกโร่จะได้รับผลกระทบน้อย เนื่องจากว่า รถยนต์ที่ได้รับผลกระทบมากก็คือ Eco Car เป็นหลัก รถยนต์ไซส์เล็กนะครับ รถ High Performance ยังไม่ได้รับผลกระทบมากขนาดนั้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรยานยนต์นะครับ ก็ยังมีpotential แล้วก็ส่วนใหญ่เรา target ที่แบรนด์ ยุโรปเป็นหลักครับผม
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
รถยุคใหม่แต่ติดฟิล์มแค่กันร้อนอาจไม่พอ ใหม่ลามิน่าดิจิตอล EVS ฟิล์มดิจิตอล boost กันร้อนกัน UV boost สัญญาณให้รถยุคใหม่ จากลามิน่า
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร Mazda 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
โลกที่ท้าทาย ไม่ยากเกินควบคุม พลังในการควบคุมเป็นของคุณ New Pajero Sport Elite Edition.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted. New Mitsubishi Xpander Cross. Mitsubishi Motors.
วันนี้เราอยู่ที่ Motor Speed Park เมืองทองธานีนะครับกับ 10 ปี Tein Thailand ครับวันนี้ทาง Tein เนี่ยครับนำโช้คถึง 4 รุ่นครับมาทดสอบสมรรถนะในรถ 4 แบรนด์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปตามชมกันครับ สำหรับคันแรกครับเราทดสอบกับรถ Honda HR-V ครับตัวนี้ใช้โช้คอัพ Flex Z ครับโครงสร้าง T Twin Bike ครับแบบซีลระบบปิด รองรับระบบ EDFC ครับสำหรับ HRV นะครับกับ Flex Z นี่ก็รู้สึกจะแข็งๆนะฮะเวลาขึ้นเนินลูกระนาดแต่เวลาเข้าสลาลม curve โค้งยาวนะครับโค้งกว้างโค้งแคบ ก็เรียกว่าเข้าได้เนียนครับนุ่มกว่าเดิมต้องบอกว่า Tein นี่เขาเหมือนกับปรับระดับนะครับ ให้เข้ากับตัวรถได้ดีสำหรับตัวที่ 2 ครับกับ Tesla Model Y ครับรถไฟฟ้า 100% ครับเราใช้โช้คอัพของ Tein เป็นรุ่น Endura Pro Plus ครับเป็นโช้คอัพที่มาพร้อมโครงสร้างโช้คในระบบเดิมติดรถมาเลยแต่เพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบ Hydraulic Bump Stopper ครับหรือ HBS ซึ่งช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและความทนทานโดย Enduro Pro Plus นะครับสามารถปรับค่าความนิ่มแข็งของโช้คได้ต้องบอกว่าออกแบบมาให้สามารถรองรับจับคู่ร่วมกับสปริงโหลด S-Tech และ H-Tech ได้หลากหลายตัวนี้ครับ Model Y ครับ Tesla โช้คกับของตัวรถเนี่ยจริงๆมันดีอยู่แล้วนะแต่พอเป็นของ Tein ครับการเข้าโค้งสลาลมเนี่ยแคบขึ้นนะฮะมั่นใจขึ้น เพราะว่าด้วยความนิ่มของระยะที่เขาปรับครับแข็งหนืดนะฮะ มันพอดีกับตัวรถ ต้องบอกว่าเข้าโค้งทุกโค้งได้อย่างมั่นใจแล้วก็เวลากับเนินลูกระนาดเนี่ยฮะก็นุ่มนวลทีเดียวครับสำหรับเจ้าตัว Enduro Pro Plus ตัวนี้แล้วก็เจ้า Isuzu Mu X ครับต้องบอกว่ามันเป็นรถสูงฮะ การที่เรามาเทสในถนนทางเรียบครับเราก็ไม่ได้ใส่เต็มๆนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันเหมาะกับทางขรุขระมากกว่านะครับแต่พอมาขับทางเรียบก็ยังควบคุมได้ง่ายอยู่นะ ขึ้นเนินลูกระนาดนิ่มแต่ด้วยระยะทางทดสอบเนี่ยเพราะมันเป็นแค่ในสนามมอเตอร์สปีดปาร์ครับมันก็อาจจะสั้นแต่ต้องบอกว่าถ้าอยากได้ของจริงๆต้องไปทดสอบ เรียกว่าถนนออฟโรดกันครับถึงจะเค้นสมรรถนะเจ้า 4x4 Damper Sport ตัวนี้ได้ แล้วก็รุ่นสุดท้ายครับแต่รุ่นนี้เราไม่ได้ทดสอบนะฮะเป็นรุ่นเป็นโช้คอัพ Street Advance C นะครับ เห็นกันอยู่ตอนที่เราเปิดตัวนะครับ กับ Subaru XV คันนี้ครับ 10 ปี TEIN Thailand ครับ กับโช้คทั้ง 4 รุ่นนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่โชว์รูมของ TEIN ทุกสาขาครับ